ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอฮาแวสงดทดสอบร่างกายกับห้างขายาจ่อย้ายซบสิง บิลสื่อของเยอรมนีตีข่าวไค ฮาแวร์ทซ์มิดฟิลด์เลเวอร์เซนไม่ได้ทดสอบความฟิตกับทีมเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวลือระหว่างเขากับเชลซีที่ออกมาอย่างต่อเนื่องหลังจากตกเป็นข่าวกับหลายทีมเป็นเวลานานเชลซีก็กลายเป็นทีมที่มีโอกาสได้ฮาแวร์ทซ์มากที่สุดแต่ที่ผ่านมาสิงโตเมืองครามก็ยังไม่สามารถปิดดีลนี้อย่างเป็นทางการได้สักทีขณะที่พวกเขาก็ต้องลงเล่นเกมลีกนัดแรกกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้แล้ว กระทั่งล่าสุดบิลก็แฉว่าฮาแวร์ทซ์ไม่ได้ทำการทดสอบสภาพความฟิตกับเลเวอร์เซนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนที่เขาเข้าไปยังสำนักงานใหญ่ของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมากับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมามันเป็นการเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เท่านั้นซึ่งมันเป็นขั้นตอนสำหรับการเตรียมเล่นให้ทีมชาติเยอรมนีในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ สิงห์ไฮโซเชลซีเสนอเกป้า อาร์ริซาบาลาก้ามือกาวชาวสเปนิชบวกเงินล่อใจปีศาจแดงดำเอซีมิลานยอมปล่อยตัวจารุจิดอนนารุมานายด่านอนาคตไกล ดอนนารุมมาเหลือสัญญากับมิลานถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมิโนไรโอลาเอเย่นส่วนตัวของเขาก็ยืนยันว่ายังไม่มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ นั่นเป็นเพราะสโมสรโฟกัสที่การเซ็นสัญญาของสลาตันอิบราฮิโมวิชก่อนและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันจันทร์นี้ จากนั้นมิลานจะกลับมาลุยเรื่องสัญญาของดอนนารุมาเพราะไม่ต้องการเสียเขาไปเมื่อไม่ได้อะไรในปีหน้า ตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าเชลซีกำลังเจรจาเพื่อหวังคว้าตัวดอนนารุมาและได้เสนอเกป้าบวกเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อแลกกับมือกาวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เกป้ากำลังจะอายุครบ ยี่สิบหก ปีในเดือนตุลาคม และย้ายจากแอตเลติกบิลเบามาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัวสถิติโลกผู้รักษาประตู แปดสิบ ล้านยูโรเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นที่ตกลงอย่างน่าใจหายก็ทำให้มูลค่าของเขาดิ่งลงด้วยเช่นเดียวกันทำให้ค่าตัวของดอนนารุมาณเวลานี้สูงกว่าแล้ว ทว่าข่าวดังกล่าวยังเป็นเพียงรายงานจากสื่อทางอังกฤษเท่านั้นและสื่อในอิตาลีเองยังไม่มีสื่อเจ้าใดหันมาเล่นข่าวในประเด็นนี้ เปาโล โดเนตโตเอเย่นของเตียโกซินวาปรากำลังป้ายแดงของเชลซีเผยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงอดีตทีมของเขาพยายามที่จะต่อสัญญากับนักเตะหลังจากที่มีการตกลงกับสโมสรใหม่ไปแล้ว แข้งวัย สามสิบห้า ปีเพิ่งย้ายมาร่วมทัพสิงห์บลูในรูปแบบฟรีเอเย่นโดยสัญญาหนึ่งปีพร้อมออปชั่นขยายอีกหนึ่งปี หลังหมดสัญญากับเปแอสเชที่เขาอยู่ค้าแข้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยเอเย่นของนักเตะเองก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าสังกัดของเขาพยายามจะเสนอสัญญาใหม่ให้นักเตะในช่วงเวลาที่สายเกินไป เขาไม่ได้คาดหวังสัญญาใหม่เพราะเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาบอกเขาเมื่อสองเดือนที่แล้วว่าเขาจะไม่ขยายสัญญาให้แล้วโตเนตโต้กล่าวกับเลอกิฟ แต่วันอังคารที่แล้วเลโอนาร์โดโทรมาหาเตียโก้และพูดถึงความเป็นไปได้ในการอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปี แต่เตียโก้ได้ตกลงกับเชลซีไปแล้วเขาจะไปยกเลิกมันไม่ได้ หากคุณได้รับข้อเสนอแบบนี้คุณก็ต้องมั่นใจกับมันก่อนแต่ในเมื่อผู้อำนวยการกีฬาเคยบอกนักเตะว่าไม่ต้องการเขาแล้วหลังจากนั้นอีกสองเดือนมาเสนอสัญญาใหม่ให้ใครมันจะไปตกลงล่ะ ทูเคิลอยากรั้งเตียโก้ไว้ตลอดแต่เลโอนาร์โดเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องการเขาแล้วถึงแม้เขาจะยังไม่ได้เซ็นกับเชลซีเขาก็คงไม่ตอบรับข้อเสนอของเลโอนาร์โด อันโตนิโอ คอนเต้นายใหญ่ของอินเตอร์มิลานมีข่าวกำลังให้ความสนใจอยากกลับมาทำงานร่วมกับเอ็นโกโล กองเต้โดยจะเป็นแบบยืมตัวก่อนขายขาด สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์หลังสโมสรล้มเลิกความสนใจซานโดโตนาลีตามรายงานจากสื่ออิตาลี รายงานข่าวจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ฟุตบอลอิตาเลีย ดอท เน็ต เปิดเผยว่า คอนเต้อยากกลับมาทำงานร่วมกับกองเต้อีกครั้ง หลังเขาเป็นคนดึงสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก โดยทีมงูใหญ่ต้องการยืมนักเตะเพื่อมองหาโอกาสย้ายขาดในราคา ห้าสิบ ล้านยูโร เชลซีในขณะนี้เสริมทีมใหม่หลายตำแหน่งอย่างติโมแวร์เนอร์ ฮาคิมซิเยก เบนชิเวล และเตียโกซินวา และดูเหมือนว่าไคฮาแวสที่มีข่าวใกล้จะย้ายจากเลเวอร์เซนด้วย อินเตอร์เบนเข็มมาหากองเต้หลังเลิกสนใจโตนาลีมิดฟิลด์ตัวเก่งของเบรชชาที่กำลังจะย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มิลาน และสโมสรก็กำลังมองหาโอกาสปล่อยกองกลางตัวเก่าที่มีอยู่ออกไปด้วย เฟร์นันโด กาเซียเอเย่นของเอเมอร์สันเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ลูกค้าของเขาจะย้ายออกจากเชลซีโดยมีอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่ให้ความสนใจ แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีตกเป็นข่าวว่าเตรียมขนของย้ายกลับอิตาลีหลังจากเชลซีเพิ่งคว้าตัวเบนชิเวลไปเสริมทัพ โดยเชลซีเลือกที่จะใช้มาร์กอส อลอนโซเป็นแบ็กอัพในตำแหน่งดังกล่าว กาเซียพูดถึงอนาคตของเอเมอร์สันผ่าน เอฟ ซี อินเตอร์ สิบเก้า ว่า เป็นไปได้ไหมเหรอที่เขาจะย้ายออกจากเชลซีได้สิความเป็นไปได้นี้มันมีอยู่ ผมยังได้คุยกับทางสโมสรนะ ผมบอกได้แค่ว่าอินเตอร์ให้ความสนใจในตัวนักเตะซึ่งเราก็ต้องรอดู เอเมอร์สันย้ายจากโรม่าไปร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อต้นปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวราว ยี่สิบบวกเก้า ล้านยูโร ฤดูกาลที่แล้วเขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง สิบห้า นัดตัวจริง สิบสาม นัดผลงานยิงไม่ได้จ่ายไม่มีขณะที่เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปีเตอร์เช็คที่ปรึกษาด้านเทคนิคของเชลซีบอกว่าทุกคนในทีมยังเชื่อมั่นในตัวเกปา อาริซาบาลากานายด่านที่กำลังฟอร์มตก ฤดูกาลที่ผ่านมาเกป้าโดนกุนซือแฟร้งค์ แลมพาร์ด drop จากตำแหน่งตัวจริงไปหลายครั้งซึ่งรวมถึงเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่แพ้อาร์เซนอลเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เชลซีทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านยูโรซื้อเกป้าจากแอตเลติกบิลเบาเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งนั่นเป็นสถิติโลกของผู้รักษาประตู อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมามีข่าวว่าเชลซีพยายามปล่อยเขาออกจากทีมและมองหาในด่านคนใหม่ พูดถึงอนาคตของมือกาวชาวสเปนเช็คให้สัมภาษณ์กับสปอร์ต ซี แซด ว่าฤดูกาลที่เกป้าเจอกับปัญหานั่นไม่ต้องสงสัยเลย แต่สโมสรได้ลงทุนในตัวเขาและมอบสัญญาระยะยาวให้เพราะพวกเขาเชื่อว่าเขามีคุณภาพและความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ทีมต้องมีการเสริมอยู่แล้ว บางทีอาจจะตำแหน่งประตูด้วย และนี่เป็นเรื่องที่เรากำลังหารือกันอยู่ในตอนนี้ แต่จะไม่มีใครที่หมดหวังในตัวเกป้า และเราทุกคนก็หวังว่าเขาจะมีอนาคตที่ยอดเยี่ยม เกป้าเหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เจาะห้าสตาร์ที่อายุเกิน สามสิบห้า ปี แต่ยังเล่นอยู่ในลีกระดับท็อปของยุโรป แม้จะเก่งกาจขนาดไหน ปัจจัยสำคัญที่เรียกว่าอายุก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักฟุตบอลต้องโรยรา จนต้องแขวนสตั๊ดหรือย้ายไปเล่นในลีกรองๆเมื่อเวลามาถึง แต่แน่นอนว่ายังมีนักเตะหลายคนที่ดูแลตัวเองและสามารถลงเล่นในฟุตบอลระดับสูงได้ แม้อายุมากแล้วอย่างเช่น ห้า รายต่อไปนี้ ที่มีวัยเกิน สามสิบห้ากะรัตกันหมดแล้ว เฟอร์นันดินโญ่ สามสิบห้า ปี สาม เดือนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟอร์นันดินโญ่คือหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งเขาเองก็พิสูจน์มันมาตลอดในการค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คริสเตียโน โรนัลโด สามสิบห้า ปี หก เดือน จากยูเวนตุส หนึ่งในสองแข้งที่ดีที่สุดแห่งยุคยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวากับการเล่นให้กับยูเวนตุส แชมป์เซเรียอาเก้าสมัยติดต่อกัน ด้วยการดูแลตัวเองเป็นอย่างดีการที่โรนัลโดจะค้าแข้งในระดับท็อปต่อไปอีกสัก ห้า ปี ก็คงจะเป็นไปได้ไม่ยาก และเขายังอาจจะแบกสังขารรอลงสนาม พร้อมลูกชายที่ปัจจุบันอายุ สิบ ขวบ และเป็นสตาร์ของทีมเยาวชนยูเว่ได้ด้วยซ้ำ เธียโก้ ซิลวา สามสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน จากเชลซี ซินวาเพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญากับเชลซี หลังจากพาปารีสแซงต์แชร์กแมงจบตำแหน่งรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ฟาบิโอ กวายาเรล่า สามสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือน จากซามโดเรีย กวายาเรล่ายังคงยืนเป็นตัวหลักให้กับซามโดเรีย พร้อมยังสามารถครองตำแหน่งดาวซัลโวของทีมในเซเรียอาฤดูกาลที่เพิ่งจบไปด้วยการยิง สิบเอ็ด ประตู ขณะที่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า กวายาเรล่ายังยิงติดต่อกันในเซเรียอาได้ถึง สิบเอ็ด เกม ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของลีกเทียบเท่าแข้งในตำนานที่เคยทำได้อย่างกาเบรียล ปาติสตูตาด้วย สลาตัน อิบราฮิโมวิช สามสิบแปด ปี สิบ เดือน จากเอซีมิลาน หลังไปผจญภัยในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์มาระยะหนึ่ง ฤดูกาลล่าสุดสลาตันก็ได้ย้ายกลับมาเล่นให้เอซีมิลาน ทีมที่เขาเคยพาคว้าแชมป์เซเรียอามาแล้ว แม้จะดูเซลเกินไปนิด แต่ผลงานของแข้งชาวสวีดิชเอง ก็ยังถือว่าสุดยอดมากๆ ด้วยสถิติ สิบเอ็ด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์กับการลงสนามให้ปีศาจแดงดำ ยี่สิบ เกมในทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ